กราบนมัสการพระเถระ แล้วก็ขอสวัสดีท่านญาติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราพบกันในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับณสำนัก เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย พบกันในรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรม นะครั้งที่ สี่ร้อยสาม เรายังคงว่าด้วยเรื่องของเงินทอน ตอนที่ เก้า แล้วครับ <laughs> ผ่านมาแล้วตอนนี้ตอนที่ เก้า ครับ ได้พบกับผมนะครับพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาส อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ตอนนี้มาช่วยงานที่ ส, สมาคมเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ ในฐานะเป็นรองประธานที่ปรึกษา เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย วันนี้เสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปครับ แต่ความจริงที่เราจะพูดเนี่ยยังคงเป็นความจริง อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ไม่ว่าเสียงคนพูดจะผิดเพี้ยนอย่างไรนะครับ ครับ เรื่องของเงินทอนในตอนที่แล้วเนี่ยความเดิมเราก็ค้างคาไว้ ฝากไปยังหน่วยงานหลายๆหน่วยที่เกี่ยวข้องกับ การออกหมายจับ พระ สงฆ์พระเถระ นะใน มหาเถรสมาคม นะฮะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภา พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะวันนั้นเป็นวันที่ออกหมายจับแล้วก็ปฏิบัติการ ค้นกุฏิตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าไก่โหเลยนะครับมาดักรอ ล้อมวัดเอาไว้นะครับ พอพระอาทิตย์ส่องแสงนิดหน่อยก็เข้าจู่โจมแล้วครับประมาณหกโมง สามวัดพร้อมกันอย่างน้อยนะครับที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ นะก็คือประกอบด้วยวัดสามพระยาวัดสะเกต วัดสัมพันธวงศ์นะฮะ ตอนนั้นก็ปรากฏว่าก็ได้พระเถระไป ห้าถึงเจ็ดรูปครับ นะในวันนั้นก็ นำไปฝากขัง ที่ศาลอาญาทุจริตกลางนะฮะ แต่ก็ยังมีพระเถระ ของวัดสัมพันธวงศ์ หลังจากที่มีการออกหมายจับหมายค้น วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมแล้วก็ค้นไม่เจอนะครับ ก็ ที่ไม่เจอก็เพราะว่าท่านบังเอิญนะช่วยด้วยความโชคดีที่ไม่ได้อยู่ที่กุฏนะครับไปธุระธุดงค์กันอยู่ต่างจังหวัด นะครับพอได้ข่าวเนี่ยที่ตั้งตั้งใจไว้แต่เดิมก็คือจะกลับมา สู้ความจริงนะเพราะว่าท่าน ไม่ได้มีอะไร ที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับวัดกับพระศาสนา อ่านะครับแต่ว่ามาเอะใจนิดนึงว่า หลวงพี่อีกสองวัดนะคือวัดสามพระยากับ วัดสะเกษเนี่ย นะครับไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะแล้วก็ต้องถูกส่งลงใต้ถุนศาล ไปเปื้องจีวรนะครับ นะแต่ก็ด้วยอาศัย ความมุ่งมั่นนะตอนนั้นก็ไม่มีพระเถระรูปใดนะครับเปล่งวาจาลาสิกขานะครับแล้วก็ยังประกาศยืนยัน อย่างหนักแน่น ว่าจะปฏิบัติตนเยี่ยงสงฆ์แม้จะถูก ใส่ความให้ต้องไปอยู่ในเรือนจำเป็นการชั่วคราวนะครับเพราะว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลยเพียงแต่มีคนไปแจ้งความแล้วก็เอาหลักฐาน ที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยไปให้ศาลแล้วก็ให้ศาลอ่านนะศาลก็ อาจจะเชื่อตามที่ มีการให้ข้อมูลมาก็ ไม่ให้ประกันตัวนะ ไม่ให้ประกันตัวนะฮะซึ่งวันนั้นก็อย่างที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ศาลเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาไปกันเยอะเลยครับ นะ ฟ้าร้องโครมคามโครมคามนะอยู่ดีๆฝนฝนตกรอบศาลนะครับนี่คือความที่ฟ้าก็ยังร้องไห้ในวันนั้นนะครับ มาถึงพระเถระที่ ชื่อว่าพระพรหมเมธีนะครับ ท่านก็ ระหว่างเดินทางท่านก็เลยเปลี่ยนใจ ก็ขอขอขอให้มีโอกาสได้ปฏิบัติตัวเป็นพระพุทธบุตรอย่างสมบูรณ์แบบนะเป็นพระเถระ นะเพราะว่าถ้าจะมาสู้ความจริงนี่ต้องต้องตั้งหลักกันให้ดีถ้ามาไม่จะไม่ถูกจังหวะก็คือถูกถอดจีวรใส่เรือนจำ ขังฟรีห้าร้อยสี่สิบเอ็ดวัน นะฮะกว่าจะได้ประกันตัวนะครับ แล้วเวลาเขาจะกล่าวหานี่หลักฐานต่างๆเขารวบรวมไปหมดเลยครับนะคนกุฏิได้อะไรก็ยึดยึดยึดไปนะ นะ ถ้าใครไม่ได้อยู่ในภาวะอย่างนั้นจะไม่รู้สึกอะไรเลยเวลาข้อกล่าวหาอย่างเช่นเขาจะกล่าวหาบอกว่า มาเบิกเงินของใหม่ได้ยังไงของเก่าเนี่ยยังไม่ส่งรายงานอย่างเงี้ย นะปรากฏว่ารายงานก็อยู่ในเอกสารที่ตำรวจยึดไปนั่นแหละแต่เวลาฟ้องไปฟ้องว่าปีก่อนนู้น ยืมอ่าขออุดหนุนเงินมาแล้วก็ยังไม่ส่งรายงานแล้วมายืมเอาของใหม่เอาเอามาขอของใหม่ไปได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็พอเราไปต่อสู้เราก็บอกทานโทษนะครับเอกสารอยู่ที่คุณยึดไปอ่ะคุณไปดูใหม่ นะเราก็หยิบออกมาเป็นข้อต่อสู้ศาลก็อ้าว นี่มันมีหลักฐานนี่เราไปกล่าวหาได้ยังไงอะไรเงี้ยนะฮะโอ้กว่าจะรู้ความจริงปาไปห้าร้อยกว่าวันถึงจะได้ประกันตัวเพราะว่าดูแนวโน้มแล้ว คดีไปไม่รอดกล่าวหาร้ายแรงทุจริต นะฮะเบียดบังเงินหลวงนะแต่พอเอาเข้าจริงสุดท้ายศาลตัดสินนะไม่ว่าจะเป็นวัดสามพระยาวัดสะเกษเนี่ย ศาลตัดสินบอกว่า ไอ้ที่ใช้เงินไปเนี่ยไม่ได้มีการเบียดบัง นะเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ได้ใช้จ่ายไปในการเพื่อพระศาสนานะเป็นประโยชน์นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะไม่มีใครเอาเงินหลวงไปทำให้หลวงเสียหายอะไรเลยเอามาก็เอามาใช้ตามที่ขอนะ วัดสามพระยาก็ทำอาคารร่มธรรมวัดสะเกษก็ไป ทำเรื่องบูรณะปฏิสังขรณ์ส่วนหนึ่งทำเรื่องอบรมเผยแพร่อีกส่วนหนึ่งนะครับตามที่ขอไปนั่นแหละนะครับนะ สุดท้ายก็ไม่มีใครพระรูปใดนะฮะทำผิดกฎหมายร้ายแรงนะถึงขั้นปาราชิกนะครับ นะครับก็จนกระทั่งมีพระเมตตา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานถวายคืนพระสมณศักดิ์ นะแล้วก็พระราชทินนามดังเดิมนะครับแต่สิ่งที่ยังไม่ไม่ได้ดังเดิมไปทุกอย่างก็คือ เอ่อตอนที่ เอ่อถอดถอนพระเถระออกจาก สมณศักดิ์เนี่ย ก็มีการถอดถอนออกจาก เจ้าอาวาสด้วยนะครับ แต่ตอนคืนสมณศักดิ์เนี่ยได้ได้พระราชทานคืนมาแล้ว แต่ผู้ที่ไปดำเนินการให้มีการถอดถอนเจ้าอาวาสเนี่ยท่านยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะปล่อยค้างคาไว้อยู่อย่างนี้ครับนะ เหตุผลที่ค้างคาก็พอจะรู้นะว่ามันเพราะอะไรนะครับแต่มันไม่ควรจะปล่อยไว้อย่างนี้ครับนะครับความเป็นธรรมเนี่ยถ้าคืนความเป็นธรรมแล้ว ควรจะต้องสนองถวายด้วยนะครับว่า ให้มีการถวายคืน ในฐานะ เป็นเจ้าอาวาสแต่เดิมเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาประจำวัดนะครับ อย่าง ท่านพระพรหมเมธพระพรหมดิลกเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ เติบโตขึ้นมาจากวัดสามพระยา ลูกศิษย์ สมเด็จฟื้นนะครับพัฒนาจนกระทั่งวัดเนี่ยเป็นตักกศิลานะครับประจำประเทศไทยนะครับวันดีคืนดีก็หาเหตุกล่าวหาท่านให้ตกระกำลำบากนะถูกถอดถอนสมณศักดิ์แล้วก็ถูกถอดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะแต่บัดนี้ นะได้รับพระราชทานคืนสมณศักดิ์แล้วแต่ตำแหน่งเจ้าอาวาสนี่ก็ยังไม่ได้คืนให้ท่านนะครับ ก็หน่วยงานไหนมีหน้าที่หน่วยงานนั้นนะครับต้องสำนึกในความรับผิดชอบนะครับแล้วก็สำนึก สนองในสิ่งที่ควรเป็นนะครับก็รวมทั้งวัดสะเกษก็เช่นเดียวกันนะครับนะปัจนี้ก็ได้รับพระราชทานถวายคืนสมณศักดิ์แล้วนะครับแต่ว่าผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องการไปถอดถอนท่านออกจาก เจ้าอาวาสเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้เลยครับที่จะต้องไปดำเนินการเสนออย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ท่านได้กลับสู่ตำแหน่ง เจ้าอาวาสในฐานะท่านก็เป็นลูกศิษย์ศิษย์เก่าของวัดสะเกษนะครับท่านไม่ได้ข้ามห้วยมาจากไหนเลยนะครับท่านก็อยู่ของท่านดีๆอยู่เนี่ยวันดีคืนดีถูกใส่ร้ายนะครับแล้วก็ เหตุจนกระทั่งความจริงกระจ่าง ถ้าเราดูจากในพระบรมราชโองการทั้งสองวัดเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องของการทุจริตเบียดบังไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องของเอ่อการกระทำผิดเอ่ออาญาร้ายแรงอะไรทั้งสิ้นนะครับครับเพราะฉะนั้นจึงได้รับพระเมตตาถวายคืนพระสมณศักดิ์มานะครับก็ย้ำตรงนี้ครับว่าตำแหน่งเจ้าวาดนะฮะหน่วยงานที่รับผิดชอบที่ไปถอดถอนท่านน่ะแล้วไปเสนอมาเนี่ย แล้ว ควรจะต้องสำนึกแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขด้วยนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้มัน มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีครับมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีนะฮะครับ นะทีนี้ก็กลับมาในเรื่องของวัดสัมพันธวงศ์ ที่พอไปอยู่บางประเทศเนี่ย เอ่อ ตำรวจในยุคนั้นนะครับที่เสนอออกหมายจับนะฮะแล้วก็เอ่อไปจับตัวถึง ต่างประเทศเลยครับ นะแต่ปรากฏว่าต่างประเทศนี่เขาไม่ได้ฟังอะไรง่ายๆนะไหนว่าคุณบอกว่าเขาทำผิดอะไรไหนลองพิสูจน์ให้ดูเป็นที่สบายใจหน่อยปรากฏว่าไปแล้วกลับมามือเปล่านะเสียแต่งบประมาณค่าตั๋วค่าเครื่องบินค่าที่พักนะฮะว่างๆฝากสตงช่วยดูหน่อยครับว่าไปฟรีแล้วกลับมาฟรีเนี่ยแล้วไม่ได้ผลงานเนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบไหมนะครับ อันนั้นยังไม่ว่ากันอะไรนะครับ เอ่อไปส่งลูกต่อให้ อัยการ เพราะว่าต้องให้อัยการเป็นผู้ไปประสานกับ ทางการยุติธรรมต่างประเทศเพื่อจะขอตัวเอ่อกลับมาเป็นผู้ต้องหา โอ้โหก็ทำหนังสือไปรับรองซะอย่างดีถ้ากลับมาประเทศไทยเนี่ยเราจะรับรองดูแลให้ความเป็นธรรมเป็นอย่างดีนะฮะ แต่พอเจอพิสูจน์ไปบอกไหน ถ้ากลับไปแล้วจะให้ความเป็นธรรมเป็นอย่างดีพระที่ไม่ได้หลบหนีเนี่ยไม่ได้มาต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอ๋ออยู่ในเรือนจำขังฟรีอยู่ อ้าวแล้วเขาจะให้ท่านพระพรหมเมธี นะครับอ่ามา มาประเทศไทยไหม <laughs> เป็นเป็นเป็นเราท่านธรรมดานี่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายแต่ต่างประเทศเขาเคร่งครัดมากนะครับ คุณมารับปากง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเพราะว่า ออกหมายจับคราวเดียวกันสามวัดสามพระพรหมนะอีกสองพระพรหมเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำเลยยังขังฟรีอยู่ ทั้งทั้งที่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคที่สองยืนยันเลย ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะต้องได้รับการปฏิบัติในฐานะสิทธิมนุษยชนนะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะไม่ใช่ไปยัดข้อหาแล้วก็เอายัดเข้าเรือนจำเสร็จแล้วก็ให้ไปนั่งพิสูจน์เราเองนะเพราะว่าตัวเองก็อยู่ในเรือนจำแล้วไปพิสูจน์อะไรอะครับหลักฐานก็ถูกตำรวจยึดไปหมด กว่าจะสู้ได้นี่ก็คือตอนที่ประกันตัวออกมาได้นั่นแหละนะเราถึงจะมาทบทวนหลักฐานต่างๆนะมาพิสูจน์กันนะครับถึงได้มีโอกาสได้รับความเป็นธรรมนะในคำพิพากษาในถึงถึงขั้น ศาลอุทธรณ์นู่นนะครับนะครับ ก็มาชัดเจนตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของพระพรหมเมธีแห่งวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยณ บัดนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าคดีมันค้างคาอยู่ตรงที่ว่าหมายจับแล้วท่านก็ยังไม่ได้กลับมาสู้คดีถ้าจะให้ท่านกลับมาสู้คดีเนี่ย ทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมท่านล่ะครับ ก็ไปทบทวนใหม่นะครับพนักงานสอบสวนท่านไปดูสิครับตอนที่เขามากล่าวหาเนี่ยสำนักพุทธเนี่ยในสมัยคุณพงศธรอะไรเนี่ยนะอะไรเสน่ห์สักอย่างเนี่ยนะครับ มีเสน่ห์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า กล่าวหาไปเนี่ย น่าจะเป็นเท็จ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสองคดีวัดสัมพันธวงศ์กับ วัดสะเกษเนี่ยสุดท้ายศาลก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องทุจริตเลยแต่ไปกล่าวหาเจ้าว่าร้ายแรงต้องออกหมายจับหมายค้นนะครับแล้วก็เอาไปขังฟรีตั้งห้าร้อยกว่าวันนะ เราราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าเดี๋ยวชดเชยให้วันละห้าร้อยบาท โอ้โหมันคุ้มไหมครับ เอาพระซึ่งบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นเณรนะ มาขังคุกแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรห้าร้อยกว่าวันเดี๋ยวชดใช้ชดเชยให้วันละห้าร้อยบาท เออครับถ้าเป็นเราท่านอยากได้ไหมครับห้าร้อยพันหนึ่งก็ไม่เอานะครับกี่ตังเราก็ไม่เอาอะสิทธิเสรีภาพเป็นสิ่งที่ประมาณค่าไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาย้ำตรงนี้ครับว่า เดือนไอ้หมายจับเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรที่จะไปจับท่านนะครับไปทบทวนใหม่ครับ ผมเชื่อว่าหลักฐานไม่พอฟัง เคยไปสอบสวนปากคำท่านหรือยัง ให้โอกาสท่านชี้แจงไหมว่าเงินที่ท่านเอาไปเนี่ยสองล้านเนี่ยนะ น้อยกว่าวัดบวรน้อยกว่าวัดเทพศิรินทร์น้อยกว่าวัดอรุณนะ พูดได้อีกหลายวัดนะครับวัดผู้ใหญ่วัดสุทัศน์นะครับวัดพระผู้ใหญ่ทั้งนั้น นะฮะ ทำไมไม่โดนหมายจับกันบ้างล่ะครับที่พูดอย่างนี้มิได้บางอาจว่าให้ไปจับท่าน แต่เปรียบเทียบให้เห็นว่ามีเจตนาบางอย่างที่มันซ่อนเร้นอยู่ในเจตนารมณ์ลึกๆที่จะจงใจเจาะจงเพื่อให้มีการดำเนินการออกหมายจับเฉพาะสามพระพรหมสามสอคือวัดสะเกษ นะฮะวัดสามพยา วัดสัมพันธวงศ์นะเป็นระดับพระพรหมนะครับมส นะฮะซึ่งเป็นครม.อยู่ในมสนะฮะแล้วมสครับนะฮะ ตรงนี้ก็น่าคิดนะครับว่าสิ่งนี้มันเป็นบางมันเป็นเรื่องเจตนาอย่างไร แล้วบังเอิญเหตุการณ์พวกนี้ไปพ้องกับตอนที่คุณพงษ์พรเนี่ยมาอยู่สำนักพุทธเนี่ยมาโดยวิธีลัดโดยคำสั่งคสช.มาได้แป๊บหนึ่งก็ถูกเด้งออกไป <laughs> ไปอยู่สำนักนายกนะเพราะทำงานกับ ทางราชการทางคณะสงฆ์เนี่ยแล้วน่าจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ไป ถูกเด้งกลับมาแล้วหลังจากนั้นก็โอ้โหไปกันใหญ่เลยนะครับไปกันใหญ่เลยนะครับ เรายังไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเจตนาลึกไปกว่านั้นนะครับขอเก็บไว้ก่อนนะครับว่ามันมีเจตนาที่ลึกไปกว่านั้นนะครับที่การที่ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เป็นเหตุให้มีการออกหมายจับศาลพระพรหมเนี่ยมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะกว่านี้อีกนะครับมันเป็นเรื่องที่ ผลประโยชน์ของพระพุทธศาสนาที่ควรจะต้องปกป้อง เป็นเราท่านก็ ควรจะต้องปกป้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับพระพรหมที่อยู่ในมสก็ควรจะต้องปกป้องนะฮะแต่ครับแต่ แต่ก็ถูกดำเนินการนะครับคนที่ทำงานมีหลักการที่ถูกต้องเนี่ย มันก็ลำบากอย่างนี้นะครับสู้คนที่มาถึง ทางลัดนะฮะ จากระดับผอ.กองเนี่ยเห็นว่าตอนนั้นน่าจะประมาณ ซี แปด นะฮะหรือ ซี เก้า ต้นๆยังไม่ถึงนะพออยู่สำนักพุทธนี่สำนักพุทธนี่ผอ.สำนักพุทธนี่ระดับ C อะไรครับ ไม่ใช่สิบเอ็ดก็ ซี สิบ นะโอ้โหเจริญก้าวหน้าเลยครับนะชีวิตนี้ถ้าอยู่ ส่วนราชการเดิมๆเนี่ยมีโอกาสได้เป็นไหมอ่ะ ซี สิบ นะครับแต่พอได้เป็นแล้วนี่มันมันเป็นประโยชน์กับพระศาสนาตรงไหนอ่ะ สิ่งที่เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมของสำนักพุทธที่เกิดขึ้นในยุคนั้นมีอะไรบ้างนอกจากจับพระดำเนินคดี นะฮะแล้วก็ เอ่ออะไรนะก็คือเอ่อกล่าวโทษนะพอท่านได้มีการประกันตัวมานะครับก็ลูกน้องท่านนะที่ตั้งตั้งกันมานั่นแหละ นะพอประกันตัวมาท่านก็กลับมาห่มจีวรกันก็ยังไปโดนแจ้งความดำเนินคดีฐานแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ โอ้โหพระเดชพระคุณท่านทั้งหลายฟังอยู่เนี่ย ขำกิ้งไหมครับ <laughs> นะฮะ ระดับพระพรหมเมธีพระพรหมสิทธิเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งพระพรหมดิลกท่านเนี่ย โอ้โหเป็นครูบาอาจารย์เป็นระดับมหาเถรเป็นระดับรองสมเด็จนะครับ แล้วไปกล่าวหาท่านอย่างเงี้ยแล้วพอ ไม่ได้ประกันตัวก็หนักหาสาหัสอยู่แล้วพอออกมายังมีการไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีฐานแต่งกายเลียนแบบสงฆ์อีก <laughs> ก็ท่านก็ยังเป็นสงฆ์อยู่อ่ะคุณเรียนมาจากเรียนมาหรือเปล่าเนี่ยมาเป็นผอ.สำนักพุทธอ่ะนะเรียนมาไหม <laughs> นะเคยรู้จากประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาในประเทศไทยไหม นะที่มีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งนะครับนะเอ่อถูกกล่าวหาแล้วก็หยุดไปอยู่ในเรือนจำท่านไม่เคยเปล่งวาจาท่านก็เดินนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัตินะครับ ตัวอย่างเรียนอย่างเยี่ยงสงฆ์ นะฮะ ดังเดิมนั่นแหละนะนะแล้วสุดท้ายก็ มาเป็นพระเถระผู้ใหญ่เมื่อพ้นคดีนะครับในรัฐบาลน่าจะหม่อมคึกฤทธิ์โน่นนะกว่าจะพ้นออกมาได้นะครับก็สมัยนั้นนะครับ ท่านก็มาเป็นพระเถระผู้ใหญ่ดังเดิมนะครับ มันสมควรแล้วเลยครับที่ไปกล่าวหาให้ว่าท่านเลียนแบบสงฆ์ นี่สิครับปัญหานี้ถึงต้องทบทวนครับ ว่าคราวที่แล้วฝากไว้ว่า เริ่มตั้งแต่สำนักพุทธนะผอ.คนใหม่เนี่ยท่านอินทพรเนี่ยนะ นะท่านก็อยู่สำนักพุทธมาตั้งนานนะทั้งที่คุณพงพรไม่เคยอยู่เลยอ่ะแล้วก็อยู่ๆก็เข้ามานะแล้วก็มาดำเนินคดีเนี่ยท่านลองไปทบทวนดูซิวันที่คุณพงพรไปดำเนินคดีเนี่ย ไปแจ้งความเนี่ยหรือมอบให้ใครไปแจ้งความก็แล้วแต่ในยุคของเขาเนี่ย มีการสอบสวนเอาผิดเจ้าหน้าที่ก่อนไหม ผลการสอบสวนชัดเจนขนาดไหนที่บอกว่าจะไปแจ้งความเอาผิดกับพระเถระ ว่าท่านทุจริต นะเพราะไม่มีอะไรที่มันใหญ่โตมากไปกว่าคำว่าทุจริตอีกแล้วนะครับคือเรียกว่าโทษสาหัสสากรรจ์ที่สุดก็คือข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตนะครับนะซึ่ง ถ้าเงินแม้แต่บาทเดียวนี่เสียหายเลยนะครับเพราะงั้นการกล่าวหาอย่างนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ว่าก็มีการไปกล่าวหาเพราะฉะนั้นสำนักพุทธต้องเป็นต้นตอในการที่จะรื้อฟื้นเรื่องนี้ โดยไปทบทวนเรื่องถ้าไม่มีไปถอนแจ้งความนะครับ ถอนแจ้งความไม่เป็นไรครับคดีอาญาแผ่นดินถอนแจ้งความไม่ได้แต่คุณก็ไปถอนซะ เพราะว่าหลักฐานใหม่ปรากฏชัดแล้วว่ามันไม่มีการทุจริตดูจากตรงไหนดูจากใบอนุมัติใบเดียวกันวัดสัมพันธวงศ์กับวัดสามพระยาอยู่ในใบอนุมัติใบเดียวกัน นะครับใบเดียวกันนะวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยนะครับท่านขอไปสองล้านนะอยู่ในใบนั้นเนี่ยสองล้านเองนะครับเอาไปทำอะไรก็ศาลา อเนกประสงค์นะชื่ออะไรชูชีพศิลปรัฐเนี่ยไปดูได้เลยตอนนี้เสร็จแล้วสองล้านนะทำได้เหรอ ต่อให้ให้ห้าล้านเจ็ดล้านก็ยังทำไม่ได้เลยนะเป็นแค่ไปสมทบก็ไม่ต่างอะไรกับวัดสามพระยา นะครับที่สร้างอาคารร่มธรรม นักปฏิบัติธรรมก็ดีหรือครูบาอาจารย์ที่มาสอบเปรียญธรรมก็รู้จักอาคารร่มธรรมเป็นอย่างดี นะฮะเงินห้าล้านที่เอามาลงไว้เนี่ย มันแค่ขี้ปะติ๋วอาคารหลังนั้นมันสี่สิบห้าสิบล้าน นะครับ คำพิพากษาของศาลเขาบอกแล้วนะครับว่าเงินไม่ได้หายไปไหนไม่มีใครทุจริต นะฮะครับนะแล้วก็ สร้างไว้แล้วก็ยังเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาแล้วสำนักพุทธไปกล่าวหาได้ยังไงแล้วตำรวจไปเสนอออกหมายจับได้ไงหลักฐานตอนนั้นมีอะไร นะครับนะ คือศาลก็ต้องเชื่อตามที่ตำรวจกับ อ่า อ่าอ่าผ่านอัยการมานี่แหละว่าไปขอฝากขังอะไรยังไงเนี่ยนะ ตรวจทานกันยังไงแม้แต่ฟ้องยังไม่มีน้ำหนักฟ้องเลยนะฮะถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอัยการท่าน เป็นทนายแผ่นดินนะเพื่อความเป็นธรรมก็ฟ้องแล้วครับ นะศาลก็รับฟ้องแน่นอนนะครับแต่ว่ามันเสียจังหวะตอนนั้นอย่างเดียวคือเสียดายอย่างเดียวถ้าตอนนั้นไม่มีการไป เอ่อ รับฝากขังนะให้โอกาสท่านออกไปต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะครับ นะสุดท้ายท่านก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องมีปัญหามาแจ้งความซ้ำอีกว่าท่านแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ <laughs> นะครับเพราะงั้นไม่มีการแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ท่านเป็นสงฆ์นะครับเอาให้ถูกต้องนะครับทีนี้ของพระพรหมเมธีเนี่ย นอกจากสำนักพุทธต้องไปสอบสอบทานความจริงเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดแล้วก็ไปแจ้งข้อเท็จจริงให้พนักงานสอบสวนทราบและพนักงานสอบสวนก็ไปทบทวนดูว่า ไอ้ที่เราไปขอหมายจับไว้ตอนนั้นหลักฐานมันหนักหนาสาหัสมันแน่นหนาพอครับพอไหม และไอ้ตอนนี้ข้อเท็จจริงความจริงมันกระจ่างแล้วตอนนั้นเราไม่ได้ไปสอบท่านเนี่ย ตอนนี้ท่านมีหนังสือจดหมายเหตุมาแล้ว นะครับผมได้ส่งไปยัง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านบิ๊กต่อนะสมัยบิ๊กแป๊ะเนี่ยเสียดายมากไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสให้ท่านเลยท่านก็ยังหลงผิดไปนะครับแต่สมัยบิ๊กต่อณปัจจุบันนี้ท่านควรจะต่อยอดทำบุญนะครับ เพราะบ้านท่านก็ไม่ได้ห่างไกลจากเมืองเท่าไหร่นะครับเห็นทำบุญอยู่วัดนครอินทร์นะก็ถือว่าเป็นนักบุญรายใหญ่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นบุญที่ใหญ่กว่านี้ก็คือ ถ้าท่านถอนหมายจับ นะไม่ต้องไป ทำคดีอะไรมากมายถอนหมายจับท่านด้วยเหตุด้วยผลว่าหลักฐานตอนนั้นไม่ได้สอบแล้วตอนนี้ท่านชี้แจง เอ่อเป็นลายลักษณ์อักษรผ่านผมเนี่ยไปยังท่านแล้วท่านก็พิจารณาว่า ถ้าท่านชี้แจงอย่างเงี้ยพิสูจน์สิครับท่านบอกว่าเงินท่าน ได้มาสองล้านได้มาห้าล้านเอาไปทำอยู่ที่โน่นนะที่วัดนี่แหละศาลาศิลปาชีพก็ไปพิสูจน์สิครับว่าหลังนี้สร้างด้วยเงินเท่าไหร่นะครับหลักฐานที่จ่ายเงินไปใช้จ่ายตอนรับมาเป็นไง แล้วอย่าไปกล่าวหาท่านลอยๆโดยไม่พิสูจน์ความจริงนะ ท่านเนี่ยแม้ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสแต่ท่านรักษาการเจ้าอาวาส รักษาราชการปฏิบัติราชการแทนเนี่ยมันฐานะก็คือเท่ากับตัวแทนอำนาจ นะท่านก็ เคยทำหน้าที่นะฮะเกี่ยวกับการรักษาราชการปฏิบัติราชการนะหรือลูกน้องท่านมาปฏิบัติแทนอะไรอย่างเงี้ยนะท่านคนที่มาปฏิบัติแทนเขาก็มีอำนาจเหมือนกัน แล้วเจ้าอาวาสในขณะนั้นอายุเนี่ยเลขแปดเลขสองหลักเนี่ยแปดเก้าหรือเก้าแปดเนี่ยต่อให้คุณกลับมาเป็นแปดสิบเก้า อายุก็ถือว่าเยอะมากแล้วแล้วถ้าเก้าสิบแปดเนี่ยจะไหวเหรือครับที่ตั้งโรงแรมตั้งเซ็นเช็ค เพราะงั้นเจ้าหน้าที่แบงค์เขาแนะนำบอกว่าเปิดเป็นอีกบัญชีหนึ่งแล้วให้ท่านเนี่ยในฐานะรักษาการเป็นผู้มีอำนาจเบิกถอนมันจะสะดวกกว่าไหม ก็โอนเงินทีเดียวแล้วมาทยอยจ่ายเป็นค่าก่อสร้าง แล้วมันผิดตรงไหนอะครับ มันมันปฏิบัติไม่ชอบตรงไหนไปยักยอกเงินยังไงครับที่ไปกล่าวหาว่าท่านยักยอกเงินจากสำนักพุทธมาเข้ากระเป๋าของท่านในชื่อบัญชีเงินฝากของท่าน ก็บัญชีเงินฝากต้องชื่อท่านหรือชื่อวัดก็แล้วแต่แต่ในฐานะครอบครองท่านก็ครอบครองแทนวัด นะท่านเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือก็ไม่ใช่ นะครับก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วจะไปบอกว่ายักยอกได้ยังไงยักยอกมันต้องเอาไปแสวงหาประโยชน์ที่มีควรได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่นนะผู้อื่นก็ไม่มีครับมีแต่ผู้รับเหมาที่ก่อสร้างนะครับส่วนตนเองก็ท่านมีอำนาจเบิกถอนแค่นั้นเองนะฮะ นะชีวิตมีความรับผิดชอบนะครับก็ต้องทำหน้าที่หรือจะให้โยนภาระให้กลับไปเบิกถอนกันเหมือนเดิมนะให้เอ่อพระเดชพระคุณเจ้าว่าท่านอายุตั้งแปดเก้าสิบเนี่ยมานั่งลำบากมานั่งเซ็นเช็คอย่างนั้นหรือครับ <laughs> ก็มันก็ไม่ถูกต้องนะฮะที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำทำอยู่บนสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถ้าดูความจริงอย่างนี้พิสูจน์กันอย่างนี้ควรจะต้องไปถอนหมายจับครับ นะครับควรหรือไม่ครับควรควรคิดท่านลองคิดดูนะครับแต่ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธในฐานะที่เราเป็นประชาชน ถ้าเราเห็นหลักฐานอย่างนี้แล้วไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่สมควรเลยครับ แล้วที่ผมพูดนี่ผมขอยืนยันครับว่าผมพูดไม่ใช่พูดในฐานะ แค่นายพิสิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสนะครับ ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินในยุคที่คสช.ตั้งศูนย์อำนวยการต่อต้านทุจริตเรียกว่าสอตช.แล้วก็มีมอบหมายภารกิจให้ไปตรวจเรื่องเงินของสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติในหลายๆกรณี เวลาเราตรวจเราก็ต้องตรวจในเชิงระบบทั้งระบบโดยเฉพาะวัดพระเถระผู้ใหญ่นี่เราตรวจแล้ว ไม่มีคำว่าทุจริตหรอกครับถ้ามีผมก็ละเว้นแล้วครับที่ไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีนะแต่ผมไม่มีละเว้นแน่นอนนะครับเราทำตรงไปตรงมาไอ้ที่ประเภทที่ไปหลอกพระแล้วก็ให้พระทอนเงินมาเนี่ยนะครับเอาเอาเงินไปแล้วก็ไม่ได้ไปเข้าบัญชีไม่ได้ไปช่วยวัดอื่นตามที่ไปหลอกลวงพระเนี่ยไอ้อย่างนี้ทางสตงเขาดำเนินคดีหมดส่งรายงานสตชหมดเลยแต่ที่ทำถูกต้องแล้ว ก็ตรวจสอบแล้วสามารถยืนยันได้เพียงแต่ตอนที่ไปกล่าวหาแจ้งความดำเนินคดีนั้นไม่ได้มาถามสตงในฐานะผู้ตรวจสอบเลย นะแล้วผมก็ต้องไปลำบากไป ยืนยันให้การเป็นพยานไม่ว่าคดีทั้งวัดสามพยาวัดสะเกตและพร้อมที่จะไปยืนยันให้การในคดีของวัดสัมพันธวงศ์นะถ้าหากจะมีการกล่าวหานะครับแต่ไม่ต้องไปกล่าวหาเลยถ้ารู้ว่าอะไรมันเริ่มต้นไม่ถูกแก้ไขเสียนะครับปีนี้เป็นปีมหามงคลอยากให้ทำในสิ่งดีๆช่วยกันร่วมกันทำถวาย เป็นพระราชกุศลนะครับ ครับพูดไปแล้วก็จริงๆความจริงยังมีอีกเยอะครับแต่ก็ค่อยๆคลายปมออกมาให้ท่านเห็นแล้วก็ตอกย้ำนะครับว่าหน่วยงานใดที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นคราวหน้าเราอาจจะต้องพูดถึงจำเป็นต้องมีบางอาจนะ มหาเถรสมาคมครับ นะท่านควรจะทำประการหนึ่งประการใดเพื่อเยียวยาแก้ไขไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พระพรหมเมธีท่านเป็นพระธรรมยุตนะครับเจตนาจริงๆท่านไม่อย่าว่าแต่บาทเงินบาทหนึ่งเลยครับท่านทำไปเพราะว่ามีหน้าที่ไม่ใช่อยากได้เงินนะครับไม่ได้เห็นว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ ท่านก็ทำตามคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชนะครับว่าไม่จับเงินนะครับครับ ก็เวลาหมดเวลาก็ขอ กราบลา นะกราบนมัสการลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับครับ